พี่น้อง น่ากันสบาย
กินคำใหญ่ๆ
สวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกคน
สบายดีทุกกล้อง มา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 
สวัสดีสวัสดี เอามา
สด
ขอมามือ
นี่ปลาแดก
คำใหญ่ๆ
เด้อมือเด้อ
นี่ปลาแดกก็มี
ขออนุญาตด้วยพี่น้องเด้อ
ใส่บ่
เลือกก็ได้เลือกก็ได้
บ่ใส่ก็ได้เนาะ
บ่ได้หมดบ่นี่
เบิ่งพี่น้อง
หมดเลย
อย่ามาได้พี่น้องเมื่อแล้ว
เด็ด
บ่ก็มีซื้อสิจือยัน ผู้คนอาม่าเอาไปได้มา ซื้อสิ
นี่นะมันทำ
บีบน้ำมันซื้อเนาะ
อย่าลืมแปะหูมันนะเด้อสามสองสี่สองนี่
มา
แปะหูมัน ใจในคลิปเนาะรูปซับสไคร
เฮ้ยวันนี้พี่น้องนี่เห็น ตัวนี้ใหญ่ใหญ่นี่โอ้ยจับเลย โอ้ย ตัวนี้ใหญ่เลยนี่
ไม่ไม่หรอก
กุ้งกุ้งไม่ไข่
ดูนะบรรยากาศนะ
ทำไม เอ็ด
ดูในบรรยากาศ
บรรยากาศยามแรกๆนะ
อืมคำใหญ่ๆ
เดี๋ยวพี่น้องเด้อนี่คำใหญ่ๆพี่น้อง เด้อพี่น้องพี่น้อง คำใหญ่ๆ
แล้วก็แรกขึ้นกันนะ
โอ้ได้บรรยากาศเลย
เนาะ
เอามากินข้าวนี้เนาะ
นะครับแล้วเมื่อกล่องจะได้มาให้กินน้ำ
อย่ามัน อ้วน ผู้ซ้อน
คนสำคัญ
มานมานหมอเนี่ย
เอาซอนได้กับมัน
หมอนี่ซ้อนนะสองบ้านเอาขึ้นเออมันจะได้ช้อนมาไกลๆ
เบิ่งพี่น้อง กินหลาย
มันอย่างอื่น
หลายเกิน
แบบประกอบกันนะเดี๋ยวเนาะ
เฮ็ดผู้ดีเฮ็ดผู้ดีความเผ็ด
ท่ามกลางเซ ซ้ำซอย
เจ้าขอบคุณคนไทยเจ้า เจ้าคนไทยเจ้าเพื่อนเพื่อนแท้ๆนะ
คนนี้นะ
ลายอยู่หลายบอร์ดวะเนาะ
แซ่บ
ไอ้กุ้งคำใหญ่ๆไอ้กุ้ง
มาครับผู้ชม
อ๋อ ได้แต่ความ
อร่อย
ความสดความซ่า
ตาบานนาบ่ได้บ่จับกล้องให้เด้อพี่น้องวันนี้
ได้ไหม
อะไรเจ้าเช่าเลย อย่าเช่าได้
ก็
เพราะบาท
เดี๋ยวตากล้องกินก่อน ไปไปชิมไปตากล้องไหม ไปชิมไป ไปชิมไป
จับ
เงากัน
บ่มีหยังสุดไปกว่านี้แล้ว
เดี๋ยวสิลอง เออเอาลองที่ เอาไปน้องพักครับ
แซ่บกัน
แม่จะไปกินน่าจะได้ เห็นปะ
บ่ได้
บ้าน
อืมพี่น้อง แต่แซ่บแต่ไอ้เพิ่ง
มาแล้วไปน้องอืม
เพิ่งอากอย
เอามา
ตาบันหน้าละกะ
โอ้ มันเป็นสิ่งที่ท้าทายกันนะเมื่อมึงจะกินนะ
กินมาเถอะ
ช่องจะชื่อจังได
จับได้เอาดูน่ะ
ขอบ้าน
ฮะ
ชื่อช่องจังได
ซื้อซองอ่ะนะพอมันดองเข้าไปเลย
พอบันดองเด้อพี่
พอ
ปลา
น้องเด้อ
มันดองช่องหรือว่าดองอยู่หน้า
สด เอาบ่วะ ๆปลาสดๆเอามานะเอามาเดี๋ยวได้กินอันนี้เอา
ดองอยู่หน้าเข้าไปเลย อ่าจะเป็นเบื้องหลังของอ่าการถ่ายทำของอยู่หน้าและกับวิถีชีวิตของชาวบ้านไปบ้านๆ
ปลาสดๆเลยจังหวะ
วันนี้แหละคอย
ฝากฝากกันไปติดตามผมจะได้พี่น้อง
เออ
ไอ้ปลาสดๆเลย
นี่พี่น้อง ปลาสดๆเลยนี่สีสดไอ้เบิงเลย
เพราะว่ามันเช่าไว้
โอ้พอแล้วเพชร เออ
หอนทอง
ตอนท้องว่าว่า
หอนทองว่าบาบ <laughs> ดังไฟในน้ำ
เราจะน้อยเนาะ
เหลือแต่น้อยโพด
ปลาพี่น้องเบิ่งขอนไม้พี่น้อง
โอนไม้ตอนนั้นมัน
โอ้
มันไปนะปอง
ไผ่ใส่ผักบัวนี่
ย่านนะนี่
อ้าว
กระแส
นายยาได้ยาได้ มันช่วยเฮาใส่ได้มันยาได้
เฮ้ย เปลี่ยนไปต่อยเนาะ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กด
สุมนุ่มพี่น้องมานี่
subscribe ให้ข้าพเจ้าเด้อเด้อ
สามัคคี
เพิ่งอากอย
เบิ่งอาก้อย
พี เอช อี อาร์ เอ็น จี เว้นวรรคแล้วก็อากอย อะกอย
อาก้อย ฝ่ายไม่ได้พี่น้อง แซ่บ
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
พี่น้องเอ้ยกินอิ่มแล้วกามาพี่น้องเลยมาหล่อพี่น้องยางหอน ธรรมชาติ ทางพุ่นเพิ่นกินแล้วแล้วพี่น้องเพิ่นถ่ายอยู่เฮาก็มาทางนี้ก่อนนะ แต่แซ่บอยู่พี่น้องนะ ขอนไม้เด้พี่น้องมันไหลมามันคา ได้ขาจะเอาลงแล้วบัดนี้ โอ้เป็นตาย้านเลยพี่น้อง แต่มันต่ำนะเวลาเขาตึงแห่แต่มันต่ำแอวเขา ได้บ่
รอนะฮะตลก
หากันมา เดี๋ยวพี่น้องมาคอนไม้บางไงพี่น้องตาย่านนะนี่ ป้าติโท ย่างทางนี้ก่อน ย่างฮอนพี่น้องย่างฮอน คันบ่ย่างฮอนแหละ อันนั้นพี่น้องเอ้ยนะก็ มันอึกนึกอึกนึกอะนะ
หมอเฮ็ดตามหลักการที่เขาเว้าได้ เวลาถ่ายวิดีโอต้องต้องจับไปนะ
ถึกถึกต้องเนาะวิธีจับถึกบ่
จับถือได้
อ่าถึกต้อง
นิ่ง
อ่า สามัคคีพี่น้องมื้อนี้
ก้อย
กินสามัคคี
เอามาตะกล้องมาถ่ายเลยตะกล้อง ตะกล้องเอาตะกล้องเอา
วิวพี่น้องวิว <coughs> วิวธรรมชาติ โอ้ย
เจาะให้เด็กเขา พอแล้วให้เด็กเกต เจาะ
เป็นได้แซ่บอยู่ป่ะ กินนี่แซ่บ
หอนทองว่าว่า
อันนี้คืออุปกรณ์ สาวมิงนะพี่น้องน้องมิงเพิ่นเตรียมให้พี่น้อง เก็บไปเพิ่นก่อนจะได้เพิ่นสิหาบ่เห็นเพิ่นสิให้ <laughs> คือว่าเอาไปหลายอยู่นะมาบ่ครบพอดว่าพี่น้อง เก็บกันเก็บกัน มีปลาดงปลาแดกปลาเพชรปลาแดกแป้งน้อยพี่น้อง กินแคมเซ่พี่น้องได้บรรยากาศแล้วพี่น้อง นี่แหละวิถีชีวิตบ้านเฮาพี่น้อง ได้ยินเสียงน้ำไหลเลยพี่น้องตาตาตา น้ำมันไหลพี่น้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องด้วยเสียงดังนะ ไปเบิ่งนี่แม่เพิ่นนั่นนะครับพี่น้อง เพิ่นตึกจะดุ้งพี่น้อง อ่ะ ไปเบิ่งว่าตึกจะดุ้งกับเพิ่นได้หลายบ่ ได้หลายบ่ ได้หลายอยู่เพิ่นว่า ตึกตึกให้เบิ่งแหน่ ตึกให้พี่ให้น้องได้เบิ่งแหน่ โอ้ได้หลาย
มัน อันนี้มันต้องห้ามองลึกนะ
อืม
องน้ำมดน้ำแปร
แค่แบบนี้บ่มีนะแบบนี้เนาะ บ่มี พี่น้องวิถีชีวิตพี่น้องวิถีชีวิตบ้านเฮา มันก็บ่ได้ง่ายเด้พี่น้องว่าถ่ายอันนั้นว่าอันนี้นะพี่น้องอันตึกจะดุงนี่มันก็ต้องมี วิธีของเพิ่น ตึกบ่เป็นก็บ่ได้เด้พี่น้องต้องชำนาญพอสมควร ถึงถึงสิได้พี่น้อง <coughs> ได้บรรยากาศนะพี่น้องบรรยากาศน้ำแรงพี่น้อง เพิ่นกำลังไป สิไปตึก มื้อหน้าพี่น้องมีโอกาสสิมาพี่น้องสิมานั่นเด้อพี่น้องเด้อ ยังบ่มีโอกาสไปเลยพี่น้อง ยังมาตึกจะดุงพี่น้อง เสียงเสียงน้ำตะยานเด้อพี่น้องเพิ่นสิข้ามบ่ ว่าติสิข้าม ยานได้แม่เอ้ยอย่าข้ามเด้อ เดี๋ยวเพิ่นตึกเลยพี่น้อง ดนนะพี่น้อง ค่ำเลยพี่น้องตะเวนเริ่มตกแล้ว เดี๋ยวเพิ่นเอาขึ้นแล้วเพิ่นเอาขึ้นแล้ว โอ้ซูมมาไกลๆเลยพี่น้องมาเลย โอ้ถึก โอ้โห ปลารถปลารถ เดี๋ยวพี่น้องปลารถตัวเป็นไงพี่น้อง ขากหลายขากหลายพี่น้อง นี่แหละหาอยู่หากินพี่น้องบ้านเฮา ตะเวนก็คอยคำลงแรงเลยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อส่องกุ้งบ่าวลาวเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ขอลากันไปเด้อพี่น้อง